สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนินจาสายฟรีนะครับ และจะมาเรียง skill ล่า Boss หากิน ดู status เบื้องต้นว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับสายฟรีตัวนี้ อาจจะไม่เยอะไม่แรงเหมือนสุลต่านนะครับ เบื้องต้นเราก็มาดู status ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้จะมี M Pen ดิบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และมี Final M Pen อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนค่า M Bonus Damage จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ธาตุลมจะมี สองร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขนาดใหญ่จะมี เก้า ขนาดกลางมี ยี่สิบเก้า และเล็ก หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เราไปดูการ์ดส่วนที่ยัดอาวุธกันเลยครับ ส่วนอาวุธจะมีการ์ดธาตุลมนะครับ ยังไม่ได้ทำขีดเลยนะครับ การ์ดธาตุลมกับการ์ด M Pen ครับ และส่วนประดับก็จะเป็น M Pen ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กับการ์ดลมนะครับ จะมีออฟ M Pen อยู่แถวหนึ่ง แล้วก็ส่วนทาริสจะเป็นทาริสหนึ่งร้อยสิบนะครับ มันจะได้ค่า M Pen ดิบที่เยอะ และ รีไฟมันจะได้ M Bonus Damage นะครับ ส่วนการ์ดจะเป็นการ์ด M Bonus Damage ใบหนึ่ง แล้วก็ธาตุลมใบหนึ่งครับ ส่วนอีกอันก็จะเป็น ออฟ M Pen หนึ่งแถว แล้วก็การ์ดลม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองใบนะครับ และของสวมใส่พวกชุด ส่วนพวกออฟแมวก็ยังเป็นพอนเทล่าอยู่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนหัวผมจะใส่เป็นธาตุลม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าใบเลยครับ ที่สำคัญหลักๆก็จะมีแค่นี้ครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงจะเป็นซอมบี้ เอ สี่ดาว status ก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปเราจะไปดูการอัพ skill และเรียง skill ของบอสกันครับ skill สำหรับผมนะครับที่อัพไว้ก็จะมีประมาณนี้ แต่ละคนอาจจะเรียงไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าไอการ balance ตัวแต่ละตัวไม่เหมือนกันครับ แต่ละค่าต่างกันเยอะครับ ก็จะมีประมาณนี้ที่ผมอัพแล้วก็เรียงประมาณนี้ครับนี่ครับ skill หากินจะเป็น skill ฟ้าผ่าครับ ซึ่งแรงมาก แล้วนี่คือ skill กันตายครับ เวลาจะตายมันจะหลบให้อัตโนมัติครับ แค่เอาใส่ไว้ในช่อง skill ครับ ส่วนยักษ์ไฟผมไม่ได้อัพนะครับ และนี่คือ skill โอเปอร์ของนินจา ซึ่งมันดีมากครับ และ skill ไฟผมไม่อัพครับ เพราะผมลองแล้วมันไม่แรงครับ skill สุดท้ายก็จะเป็นตีกลองครับ ผมเคยลองไม่ใส่แล้วก็ไม่แรงครับ แต่บางคนเขาก็บอกว่าใส่แล้วแรง เรามาดูส่วนอาวุธเงาต่อครับ อาวุธเงาผมยังอัพไม่เต็มนะครับ ส่วนจารึกก็เหลืออีกประมาณหนึ่งครับ แล้วส่วนขยายของผมก็ยังอัพไม่เต็มนะครับ เหลือเยอะเหมือนกัน มาดูขั้นหน้าครับ ขั้นหน้าผมจะใส่กงจักรน้ำนะครับ เพื่อลด ดีฟของบอสนะครับ ลดป้องกันของบอส แล้วก็ skill ไฟครับ skill ไฟก็จะเป็นเลเวลสาม skill หากินเลยครับ skill นี้แรงมาก ผมลองแล้วครับ อันนี้เลเวลสี่แรงครับ ต้องยืนใกล้ๆบอสครับ ส่วนอันสุดท้ายจะเป็นพันธสัญญา จะใช้เป็นยักษ์ทุบครับ ต่อไปเรามาลอง test damage กับบอสดีกว่าครับ ตอนนี้เราจะ test กบกันนะครับ กบเลเวลโลกจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสามนะครับ เรามาลอง test เลเวลหนึ่งร้อยสิบสามกันเลยสักหนึ่งนาที ลืมบอกครับ ส่วน auto ที่ผมใช้จะมีประมาณนี้ครับ ไอ auto น้ำที่ใส่ไปเวลา mana เราหมดมันจะใช้เองครับ มาลองกันเลยครับว่าจะแรงแค่ไหน สำหรับ status แค่นี้ อาจจะไม่แรงเหมือนสุลต่านหลายๆท่านนะครับ นี่นะครับหนึ่งนาทีของเราจะได้อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยหกสิบ ล้านต่อวินะครับ ก็ถือว่า พอเล่นครับ สบายครับล่าบอส เดี๋ยวเรามาลอง test skill หากินดีกว่าว่าจะแรงแค่ไหน นี่ครับ skill หากินที่ว่าแรงๆ กดทีหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบ สี่พัน ล้าน นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมา test ระหว่างเซตแปดสิบกับเซตร้อยสิบจะแรงต่างกันแค่ไหนนะครับ สำหรับผมก็ จะมีรีวิวประมาณนี้ครับ สงสัยหรืออะไรเพิ่มเติมสามารถ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปตอบให้ status ประมาณนี้ของประมาณนี้ อาจจะไม่แรงเท่าไหร่ครับ แต่ล่าบอสผมบอกเลยครับติดอันดับครับผม วงเล็บสำหรับเซิร์ฟนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ